ผมทำขี้มาครับ
เข้าไม่ได้ตรงช่องพอดีเลยอ่าเข้าไหม
ไม่ค่ะแต่เกือบเข้า
ไม่เข้าเอาต่อไป
นี่อยู่หน้าห้องเรียนนี่หน่อย
ฮะ
กายผิดระเบียบ
หลังหลังหลุมลูกหลังหลุม
ใครอ่ะยี่
อันนี้หลุมนี้เออตรงไหนก็ได้หลังหลุมนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ นี่เลยจ้าหนี เฮ้ยเดี๋ยว
มันคือกล้องวงจรจบ
เฮ้ยพ่อคิดด้วย
หลังหลุมตรงตรงนั้นเลยนะ
เขาตั้งแต่แต่เขาได้คิดระเบียบโอ้ยา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละหลังหลังระวังระวัง
เดี๋ยวโดนนะ อาลิสอาลิส
เวลาตีทุกคนต้องดูข้างหลังนะครับ ไม่ใช่ตีเลยนะ ต้องดูข้างหลังมีคนรอบๆไหม
โอ้ร้อนร้อน
เนี่ยดูเป๊ะเลยนาลาเนี่ยเข้าลูกนี้เข้าแล้วเนี่ยเรียกเข้าแล้ว
แต่เข้าแบบเข้าป่าไปเลยสาม
คนเจ้าคนที่ คนที่หนึ่ง
อ่า นับแต้มด้วยสิบใครถึงสิบก่อนชนะ
ตัวหนึ่งแล้ววางหน่อยวาง
เดี๋ยวดูคนก่อนนะลูกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบต่อตีตีเข้าช่องอ่ะเข้าช่องได้
ครูครับ เอาไม่ตรง
ครูครับ
ไม่ได้
สบายใจใจได้ไหม
ต้องสิบตู้ก็ยังอ่ะ
ยัง
เอาให้สิบก่อนแล้วค่อยตีไกล
หนึ่งครูครับหนึ่งแล้วนะ
เย้ ดีใจ
ต้องให้สิบลูกนะป๋าถ้าไม่สิบลูกไม่ต้องตีสิบลูกก่อน
ข้อหนึ่งแล้วนะ ครูครับครูครับ ถ้าถ้าเอิมถ้าเกมถ้าเกมนี้มีคนถึงสิบแล้วก็เริ่มเกมใหม่ใช่ไหมครับ
หนึ่ง
อ่าเริ่มเกมใหม่
โอเค ผมไปเล่นอย่าง
เกมใหม่ก็คือนี่เกม
เปลี่ยนไป
ผมไปเล่นเกม
ใหม่นี่
ผมไปเล่นอย่างอื่นเลย.